นี่นะครับทุกคนไปเจอไวน์ที่เซเว่นอ่าที่โลตัสมา ราคาหนึ่งร้อยเท่าไหร่นะหกสิบเก้าอ่ะ
มันแมนบ่รู้
หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนะครับ ก็ natural bread
โอ้ยมันเก็บไม่ออก
of black is with view honey นะครับ ก็แปลว่าไวน์สมุนไพรผสมกระชายดำนะครับ แล้วก็ผสมน้ำผึ้งป่า มันมีแปลอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออก เย็ดแค่หน้าตาแบบนี้ คือเมื่อก่อนมันไม่มีภาษาอังกฤษแปลให้ไงทุกคน
ไปใส่ช่องฟิตเลยปะ
เออมันเป็นประมาณนี้
กินแท่งเดียวกันแล้วไปใส่
ก็คือไวน์เพื่อสุขภาพไม่ต้องใช้
เนี่ยเอาไปใส่ฟิตไว้มั่ง
ไฟแช็กลนขวด
มันจะแข็ง
จะเอา
เพื่อเปิดขวดหรือว่าใช้อะไรหมุนนะครับ
มันไม่กินมันนี่มีสติกเกอร์เลยเนี่ย
ก็คือสามารถแกะได้เลยอย่างนี้
ได้พี่ได้สีเขียวทุกคน
สามารถเปิดได้เลยทุกคน
โอ๊ยไป
เนี่ยสามารถเปิดแล้วกินได้เลย มันเป็นฝาเกลียวนะทุกคน
ร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยหกสิบเก้า
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยหกสิบห้าบาท
คนเดี๋ยวเราก็มาดูกันค่ะ
ร้อยหกสิบเก้า
เดี๋ยว
ว่ามันจะแช่ติดไหม
เนี่ย
เดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูเลยจ้า
อืม
นี่ค่ะทุกคน
แกะยากมากผมเคยซื้อตอนไหว้เจ้าทีนึงแหละ
ไหนคะ
นี่จ้ะทุกคนมันจะเป็นปากกา
แต่ก็ไม่ได้รีวิวไง
ของเขา
นี่ค่ะ
ของเขา
อืมอร่อยจ้ะ
ยา
ทุกคนถ้าเกิดพี่มิ้นอะจะมากินช็อกโกแลตปากกานะคะ
เอา เอ้ยแกะยากจังวะ
ถ้าพี่มิ้นอะจะกินชาปากกาให้เกิดคอมเมนต์เลยจ้ะ
อืม นี่เป็นฝาเกลียว มันหอมหอมๆอะทุกคน
นี่นะคะ
ก็หอมหอมนะทุกคนดมเลย
ถ้าเกิดเราอ่ะ จะกินเข้าไปนะอร่อยมากค่ะ
ก็คือไวน์อ่ะ ตูดบุ๋มก็คือไวน์อะทุกคน
นะทุกคนนะ
อืม
อืมอร่อยอย่างนั้นทุกคน
อืม อันนี้ก็รีวิวอะ
ก็คือไวน์อ่ะ
อันนี้ ทุกคนเนี่ย
เหรอคะ
นี่นะคะทุกคนถ้าเกิดพี่เบลจะกินช็อกโกแลตถ้าเกิดมาในคอมเมนต์แน่นะ
ปากกา
ก็คือไวน์สีม่วงอะทุกคน
หืมพูดเลย
เนี่ย
หนูก็ทำไปดีเอาไม่ถ่ายให้หนูบ้างอ่ะ
ก็หอมทุกคน
ก็หอมนะทุกคน
อ่ะหนูจะทำของหนูบ้างเอาไปทำให้แต่มันแกะใหม่ไปทำให้
อร่อยดีครับ ไม่แพงนะครับร้อยหกสิบเก้าบาท
นี่
สำหรับคนที่เริ่มกินไวน์หรือว่า
นะคะอร่อยมาก
ไหนหันหน้ามาไม่ทางนี้เลย
กำลังมองหาไวน์ดีๆ สักขวดหนึ่ง
ไปเอามาไป
ทุกคนอร่อยมากนะ
ผมว่าโอเคอยู่นะครับ
ไปเอามาดิ เอาไปเอามาใหม่ดิไป
ถ้าคนมันอ่ะ
ก็คือฝรั่งอะเขาไม่เลือกหรอกว่าไวน์แบบไหนอะไรยังไงอ่ะ
จะอร่อยมากจากแท่งไกลๆแท่งเลยจ้า
ไม่ต้องไปเลือกหรูนะครับ
ไปเอามาอีกแท่งหนึ่งไปเอามาใหม่มาถ่าย
ยี่ห้อไวน์นี้นี่ก็ดังระดับโลกเหมือนกันนะครับ ยี่ห้อหนึ่งนะครับนะครับ ก็คือรสชาติไวน์อ่ะ
แดกเบิดวันนี้แดกสักร้อยแล้ววันนี้
นี่นะคะทุกคน
ก็อร่อยอ่ะ นะครับทุกคน
หันมา
ถ้าใจดีต้องผสมเหล้าขาวผมว่าอร่อยกว่านี้แน่นอน บ๊ายบายลาไปก่อน สวัสดีครับ
หันไม่ลูกหันขึ้นมาข้างบนเนี่ย.